สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กลับมากับคลิปรีวิวกันอีกแล้วค่ะลูกค้าตอนนี้ลูกค้าทุกท่านอยู่กันที่ร้าน
ครับผม
Thunderbike พระราม 5 นะคะวันนี้ฟ้าพี่เอกพี่ตั้มค่ะจะพาทุกท่านมาชมฝั่งตระกูล
ครับ
Z กันบ้างเนาะ มีตั้งแต่ตัวพันยันตัว 300 กันเลยค่ะลูกค้า
ใช่
ไม่ลีลาค่ะ เดี๋ยวพี่เอกพาชมกันที่คันแรกเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะ สำหรับคันแรกของเรานะครับเป็นนี่เลย Kawasaki Z1000 นะครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2013 นะเลขไมล์ 21,000 กิโลนะครับราคา 199,000 บาทเท่านั้นนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากนะของแต่งจัดเต็มมาให้หมดเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ปั๊มบน Brembo อิตาลีนะครับเบอร์ 19 นะตัวนี้นะฮะกันสะบัด Hyper Pro RSC นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ นี่ชิวหน้าแต่งนะครับของปิ๊กนะครับนี่ นะฮะบังโคลนคาร์บอน นะฮะ คันนี้นะครับนี่มีท่อนะครับเป็นท่อแต่งนะฮะ นี่เป็น full เลยนะตัวนี้นะเป็นท่อแต่งทรง AR นะฮะ กาดกันเครื่องกันล้มนะครับ นี่เกียร์โยงนะครับเป็นของจินเลตนะฮะ โอ้โหต้องบอกเลยว่าของแต่งเยอะจริงๆนะฮะคันนี้มาพร้อมกับยาง Pirelli Rosso T นะฮะตัวนี้เป็นยางตัวท็อปเลย ท้ายสั้นแต่งก็มีให้นะครับ แหมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับสำหรับคันนี้
เดี๋ยวเรามาดู Z1000 คันต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น รถปี 2014 นะครับ ราคาอยู่ที่ 249,000 บาทนะฮะ วิ่งมา 28,000 กิโลเมตรนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถเดิมๆ standard นะครับ มีตัวแข้งข้างนะฮะ จาก SW Motech นะครับ เรามีการหม้อน้ำแต่งนะครับ สีดำนะฮะ มาพร้อมกับท่อแต่งนะฮะ Termignoni นะฮะ slip-on นะครับ เป็น ตัวนี้เป็นท่อคู่นะครับ Termignoni เป็นแบบท่อคู่นะฮะ เสียงนุ่มเพราะนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ มาดูกันฝั่งตัว 900 cc กันบ้างนะคะ เริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะสำหรับ Z900 นะคะ สีดำคันนี้ค่ะ รถนะคะเป็นรถปี 2018 นะคะ ราคาค่ะ เปิดอยู่ที่ 229,000 บาท ที่สำคัญนะ ท่านใดเครดิตดีเริ่มต้นฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ มาไล่ดูของแต่งกันหน่อยนะคะ ลูกค้านี้เลยนะคะ ตัวน็อตนี่ไล่มาหมดแล้วนะคะ ได้กระจกแต่งนะคะ ทรง CRG มาเรียบร้อยเลยนะคะ มีกาบหม้อน้ำแต่งมาเรียบร้อยค่ะ ลูกค้ามาแบบดุๆหล่อๆกันเลยนะคะ มีตัวกันล้มมาเรียบร้อยค่ะ ลูกค้านะคะ ที่สำคัญได้ท่อแต่ง Diver Titanium ไปด้วยนะคะ มาหล่อๆเลยค่ะ ท่านใดถูกใจนะ สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรายละเอียดได้เลยนะคะ
สำหรับอีกคันหนึ่งนะครับ นี่เลยนะ ตัวนิยมตัวขายดีเลยนะ นี่ครับผม Z900 SE นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2018 ครับ เลขไมล์ 22,000 กิโล ราคา 229,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่คันนี้นะฮะ สภาพรถสวยๆเลยนะครับ 20,000 โลนะฮะ ใหม่กริบๆนะฮะสำหรับคันนี้ คันนี้นะครับมาพร้อมกับกันสะบัดของ YSS นะฮะ นี่มีขาจับสวยๆมาให้เลยนะครับ เรามาดูฝั่งนี้นะฮะ นี่มีกาดหม้อน้ำนะครับผม crash bar แต่งนะครับ และที่สำคัญนะฮะ ท่อตัวนี้นะครับเป็น Akrapovic นะครับผมเป็น slip-on นะ แต่เป็นงานท่อแท้นะครับ ตัวนี้เป็นปลายคาร์บอนนะฮะ นี่ นะฮะท้ายสั้นแต่งเราก็มีให้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดู Z900 สีดำคันต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Z900 สีดำเทานะฮะล้อทองนะครับ ตัวนี้ตัวรถเป็นรถปี 2017 นะครับ วิ่งมา 25,000 กิโลเมตรนะฮะ ราคาอยู่ที่ 219,000 บาทนะฮะ เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับ สำหรับคันนี้นะฮะ มีของแต่งนะครับ ก็ปั๊มบนกันเลยนะครับ ปั๊มบนเป็นปั๊มบนนะฮะ Nissin นะครับ เป็นตัวปั๊มลอยนะฮะ แล้วก็มีตัวกันสะบัด Hyper Pro RSC นะครับ สีทองนะครับ ตัวนี้ก็ มาใส่การ์ดหม้อน้ำมาแล้วนะครับ มีกันแคร้งจาก K2 นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับท่อแต่ง N-Spec นะฮะ แบบลั่นๆเลยนะครับคันนี้เสียงเพราะมากๆเลยนะฮะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ มาดูคันถัดมานะคะ สีเขียวดำค่ะ ลูกค้าสำหรับ Z900 คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 นะคะ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 229,000 บาทค่ะ เหมือนเดิมเลยนะ ท่านใดที่เครดิตดีนะคะ สตาร์ทเริ่มต้นฟรีดาวน์ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไล่ของแต่งกันเลยนะคะ ได้กระจกแต่งค่ะทรง CRG ไปด้วยนะคะ ชิวหน้าแต่งมาเรียบร้อยค่ะ ลูกค้านะคะ มีกาดหม้อน้ำมาครบเลยนะคะส ภาพหล่อๆเลขไมล์มา 8,000 กิโลค่ะลูกค้านะคะท่านใดกำลังตามหาอยู่เนี่ยทักแชทมาขอรายละเอียดได้เลยนะคะแล้วก็ได้ท่อแต่งโยชิมุระไปด้วยนะลั่นๆกันเลยค่ะแล้วก็มีท้ายสั้นแต่งมาเรียบร้อยนะคะท่านใดถูกใจทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ
เรามาดูอีกคันนะครับนี่เลยนะฮะ ต้องบอกว่าใหม่ล่าสุดนะโฉมล่าสุดเลยปี 2021 นะครับ Z650 นะครับรถคันนี้นะเลขไมล์เพียง 1,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคา 199,000 บาทนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าใหม่จริงๆนะคันนี้นะฮะ นี่มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งนะครับตัวนี้นะ นี่ไฟสปอตไลท์ของเปียนะฮะ crash bar แต่ง K2 นะครับมีให้นะคันนี้ นะครับสภาพรถโดยรวมนะยังสวยมากๆนะครับและก็ใหม่มากๆจริงๆนะ นี่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ
เดี๋ยวเรามาชมกันต่อไปนะครับ Z400 SE นะครับ สีน้ำเงินดำนะครับ รถคันนี้เป็นรถจดปี 2020 นะครับ วิ่งมา 2,000 กิโลเมตรนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 129,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Z400 SE นะครับ แต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ ที่มีแต่งเพิ่มนะก็จะมีพวกชิลหน้าแต่งนะครับ นี่แล้วก็มีตัวท่อแต่งนะครับทรงยูชิมูระนะครับ อัลฟาครับคันนี้ ดูรายละเอียดได้เลยนะครับ สภาพสวยครับ ใส่กันดีดหลังมาเพิ่มนะฮะ แล้วก็มีท้ายสั้นแต่งนะครับ ใครสนใจนะคันนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับ Z400 SE นะคะ คันนี้จะเป็นสีดำค่ะลูกค้ารถเป็นรถปี 2020 นะคะ ราคาพี่ตีเปิดอยู่เพียง 129,000 บาทนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งมา 2,000 กิโลเมตรแท้ๆค่ะลูกค้า ไล่ให้ชมเลยลูกค้าสภาพใหม่มากจริงๆนะคะ ได้กระจกแต่งมาเรียบร้อยนะคะ นี่เลยชิลแต่งมาเรียบร้อยค่ะ ได้กาดหม้อน้ำมาครบเลยนะคะ ติดตัวกันล้มมาเรียบร้อยเลยค่ะลูกค้า นะคะนี่เลยนะคะ แล้วก็ได้ท่อแต่งทรงอาคาโปวิกไปด้วยนะคะ ของแต่งแน่นๆจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ลูกค้ารีบเลยนะคะ
ครับผมมาถึงคันนี้นะทีเด็ดเลยนะครับนี่เลย Z400 นะครับปี 2020 เลขไมล์306 กิโลเท่านั้นนะฮะราคา 129,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะฮะนี่รถคันนี้นะมาสวยๆสภาพเดิมนะ นี่ไม่แพ้สภาพป้ายแดงออกห้างเลยนะครับ ราคามือหนึ่งนะครับอยู่ 109,000 กว่าบาทนะมาดูเป็นคันนี้ครับตัดสินใจคันนี้ง่ายๆเลยนะ 129,000 บาทเท่านั้นนะครับของแต่งมีให้นะปลายท่อแต่งทรง Akrapovic นะครับมีให้กันล้มแต่งมีให้นะครับ นี่ต้องบอกได้คำเดียวว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ
เดี๋ยวมาดู Z400 คันต่อไปนะครับ คันนี้เป็น Z400 นะครับ รถจดปี 2020 นะฮะ ราคา 129,000 บาทนะครับ วิ่ง 6,000 กิโลเมตรนะครับ สำหรับคันนี้เป็นรถสีดำเทานะฮะ เฟรมสีเขียวนะครับ คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะฮะ ทรง Akrapovic นะครับ คันนี้ ที่เหลือก็เป็นรถเดิมๆ standard นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ คันถัดมานะคะสำหรับ Z400 นะคะ คันนี้สีเทาดำน้ำเงินนะคะ อย่างหล่อเลยลูกค้ารถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2019 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 129,000 บาทนะคะ ลูกค้าเลขไมล์วิ่งมา 3,000 กิโลเมตรแท้ๆเลยนะคะ คันนี้ก็ของแต่งมาแน่นไม่แพ้กันลูกค้านะคะ คันนี้แต่งชิวหน้ามาเรียบร้อยนะคะ มีกระจกแต่งมาค่ะ มีกาดหม้อน้ำมาครบนะคะ ลูกค้ามีตัวกันล้มมาเรียบร้อยนะคะ มีแอบไล่น็อตมาเบาๆด้วยนะ หล่อๆกันเลยค่ะ แล้วก็ได้ท่อแต่งทรง Akrapovic ไปพร้อมนะคะ นี่เลยท่านใดสนใจนะ สามารถ add ไลน์เข้ามาขอรายละเอียดได้เลยนะคะ
ครับผมเรามาดูเลยนะนี่เลยคันสุดท้ายนะฮะน้องเล็กสุดในตระกูล Z เลยนะครับ Z300 นะครับคันนี้จดปี 2018 นะครับเลขไมล์ 18,000 กิโลราคาเบาๆเลยนะ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ นะฮะสภาพรถสวยมากนะครับปั๊มบนเป็นอะเดลีนนะฮะนี่มือคลัตช์เป็น Racing Boy นะฮะเป็นของแต่งนะชิวหน้าแต่งมีให้นะครับไฟเลี้ยวแต่งมีให้นะครับ นี่ ยางนะครับโอ้โหสภาพ 99% เลยนะสำหรับคันนี้ใหม่กริปเลยนะ นี่ นะฮะส่วนกาดหม้อน้ำแต่งก็มีให้นะฮะกันล้มแต่งมีให้ครบเรียบร้อยนะครับ เกียร์โยงแต่งก็มีให้นะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ นี่มาพร้อมกับปลายท่อแต่งนะฮะ นี่ นะฮะท้ายสั้นแต่งเรามีให้นะครับ นี่เราดูสภาพยางกันเลยนะฮะต้องบอกเลยว่า ใหม่มากๆนะฮะสำหรับคันนี้
อ่ะโอเคค่ะ บอกเลยว่ามีแน่น ๆ เลยนะคะสำหรับ Kawasaki ตระกูล Z นะมีตั้งแต่ตระกูล
ครับผม
1000 ซีซียันตัว 300 ซีซีเราก็มีจำหน่ายนะคะลูกค้าที่สำคัญแอบกระซิบโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับเดือนเมษายนนี้นะคะลด
ใช่ ครับผม
500 ซีซีนะคะเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์กันไปเลยท่านใดที่สนใจรถยังไม่ถึง
ใช่ครับ
500 ซีซีก็ไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ ตอนนี้พี่ตีลด 50% ให้อยู่เลยนะคะ
ใช่
ท่านใดถูกใจรุ่นไหนอยากได้รายละเอียดรุ่นไหนทักมาหาพี่เอกพี่ตั้มหรือว่าฟ้าได้เลยนะคะ ยินดีบริการลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะ
ได้ครับ
วันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ